อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของฉัน
เหงาอย่าเข้ามาด้วย เฮ้ย เฮ้ย อย่าด้วย
ขอโทษนะ ที่ต้องให้มาเห็นอะไรแบบนี้ แล้วก็ ขอโทษสำหรับคำพูดเมื่อกี้ด้วย ผมไปคุยกับคุณหมอมา จนเข้าใจหมดแล้วแหละ ว่าคุณ ต้องการอยากมีลูกจริงๆไม่ได้จะมาจับผมจริงๆให้ผมช่วยนะคุณ โอเคนะคุณ ตื่นแล้วเหรอคุณ ค่อยๆลุกสิ
นี่ ฉันอยู่ที่ไหนอะ
บ้านของผมเองแหละ เมื่อวานคุณเป็นลมหมดสติไปน่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมให้หมอมาตรวจดูคุณแล้ว ลูกปลอดภัยดีอาการแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาของการตั้งท้องลูกหมาป่า เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะ คนธรรมดาเลยมีอาการแบบนี้
ขอบคุณมากนะคุณ แต่ ฉันจะกลับบ้านแล้วอะ โอ๊ย
คุณอยู่ที่นี่จะปลอดภัยกว่า เพราะยังไงเด็กในท้อง ก็เป็นลูกของผมเหมือนกัน ผมขอโทษนะ เรื่องที่โรงพยาบาลน่ะ ให้โอกาสผม ได้ดูแลคุณกับลูกเถอะนะ
แหมพอรู้ตัวว่าจะเป็นพ่อเนี่ยสัญชาตญาณก็ออกเลยนะไอซ์
ถ้าอยากได้อะไรก็บอกพี่แอนเลยนะ พี่แอนเป็นพี่สาวผมเองแหละ ผมขอตัวกันนะ พอดีมีเรื่องที่จะต้องจัดการอีกเยอะนะ
อยู่ที่นี่ได้ตามสบายเลยนะ อาหารเนี่ยไอซ์เขาเป็นคนเลือกให้อ่ะเขาบอกว่าคนธรรมดาเนี่ยกินอาหารแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่แอน
จ้ะแต่ว่าการอุ้มท้องลูกหมาป่าเนี่ยเธอต้องกินอาหารแบบหมาป่าด้วยนะ เพื่อบำรุงลูกในท้องอ่ะ ไม่อย่างนั้นอ่ะลูกในท้องของเธออ่ะจะไม่แข็งแรง
แล้ว หมาป่าเขาทานอะไรกันเหรอคะ
นุช นี่คืออาหารที่หมาป่าทานนะ นุชอ่ะต้องกินแบบนี้เยอะๆลูกจะได้แข็งแรง
แล้วถ้าไม่กินของพวกนี้ จะเป็นอะไรกับลูกหรือเปล่าคะ
ที่ฉันเคยได้ยินมาเนี่ย ไม่แม่ก็ลูกต้องเสียชีวิตไปหนึ่งคน เพราะว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยอ่อนแอมาก เลยต้องปรับตัวใช้ชีวิตให้เหมือนกับมนุษย์หมาป่ามากที่สุด
งั้น นุชจะลองดูก็ได้ค่ะ
คุณ ไหวหรือเปล่า พี่แอนครับ นอกจากวิธีนี้แล้ว มีวิธีไหนอีกบ้างครับ ที่จะทำให้ลูก กับคุณแม่แข็งแรงขึ้น ผมไม่อยากให้นุชทรมานแบบนี้ครับ
มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะไอซ์ ยาวิเศษจากตระกูลเก่าแก่เนี่ย เม็ดละ10 ล้าน
อ้าวอ้าว ผมไล่คุณออก
ไอซ์จากที่พี่ไปสืบประวัตินุชมาพี่เห็นว่าพ่อแม่ของนุชอะเสียชีวิตจากการถูกหมาป่าทำร้ายอะแล้วเหมือนว่าครอบครัวของเราอะจะมีส่วนทำให้พ่อแม่ของนุชเสียชีวิตด้วยอะเพราะว่า เพราะ
พวกคุณเป็นคนทำร้ายครอบครัวฉันเหรอ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณทำร้ายพ่อกับแม่ฉันทำไม ฉันไม่น่ารู้สึกดีกับคุณเลยคุณไอซ์